อรุณสวัสดิ์ครับแฟนๆ Arsenal ทุกท่านพบกับผมเช่นเคยครับ Boss Gunner ที่จะมาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของ Arsenal ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็วันนี้มีบทสัมภาษณ์ต่างๆของมิเกล อาร์เตต้าก่อนเกมพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ความพร้อมอาการบาดเจ็บล่าสุด และก็อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะครับรับชมได้ทั้งหมดในคลิปนี้ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ไปเริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าครับมิเกล อาร์เตต้าว่าอย่างไรกันบ้างโดยที่มิเกล อาร์เตต้าครับอัปเดตอาการบาดเจ็บของกาเบรียล เฆซุสล่าสุดว่าตอนนี้เรารู้รายละเอียดมากขึ้นแล้วและดูเหมือนว่าสถานการณ์จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราต้องปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งคนในช่วงบ่ายนี้และน่าจะมีข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นหลังจากนั้นขณะเดียวกันครับมิเกล อาร์เตต้าก็ยังไม่ยืนยันว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณไหนผมยังไม่อยากยืนยันจนกว่าจะได้รับรายงานสุดท้ายในช่วงบ่ายนี้นั่นเป็นหน้าที่ของทีมแพทย์ ตั้งแต่หลังเกมพวกเราก็รู้สึกกังวลมากและจนถึงตอนนี้ก็ยังกังวลอยู่ ก็อัปเดตล่าสุดจาก Arsenal ครับยืนยันอย่างเป็นทางการว่ากาเบรียล เฆซุสครับได้รับบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายและก็เตรียมเข้ารับการผ่าตัดในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับก็เป็นข่าวที่ไม่ค่อยรื่นหูสักเท่าไหร่ครับ ขณะเดียวกันครับก็มีอัปเดตความพร้อมของริคาโด คาราฟิโอรี่ครับว่า อาการบาดเจ็บของเขาไม่ได้รุนแรงมากนักแต่เรายังต้องรอดูอีกวันหรือสองวัน เนื่องจากทีมของเราลงเล่นทุกๆสามวันทำให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีความสำคัญมากโดยเฉพาะในกรณีที่อาการบาดเจ็บไม่ได้ส่งผลในระยะยาวอย่างในกรณีนี้เราน่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงบ่ายนี้ ก็เห็นด้วยครับเน้นหายชัวร์ๆก่อนดีที่สุดแล้วครับ นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าก็ได้พูดถึงอาการบาดเจ็บของจอร์จินโญ่ครับว่าเขามีอาการตะคริวในช่วงที่เรากำลังเล่นช่วงต่อเวลากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งจูเลียนทิมเบอร์ก็มีอาการคล้ายกันเรามีนักเตะบางคนที่เจอปัญหาและความยากลำบากในการเล่นจนจบเกมแต่ตอนนี้เขาโอเคแล้วก็ยืนยันครับว่าจอร์จินโญ่และจูเลียนทิมเบอร์ครับไม่ได้มีอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดครับ นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าย้ำว่าการบาดเจ็บของกาเบรียล เฆซุสไม่ได้เปลี่ยนแผนการเสริมทัพของทีมแต่อย่างใดโดยเขากล่าวว่าคำตอบของผมยังเหมือนเดิมเรากำลังมองหานักเตะในตลาดเพื่อมาพัฒนาทีมและนั่นเป็นสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่วันแรกการไม่มองหาความเป็นไปได้เหล่านี้ถือว่าเป็นความประมาทเพราะมันคือโอกาสในการพัฒนาทีมและปรับปรุงขุมกำลังโดยเฉพาะในสถานการณ์แบบนี้ดังนั้นใช่เรากำลังมองหาและพยายามอยู่และเราจะมาดูกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้างก็อาร์เตต้ายืนยันครับพร้อมที่จะดึงคนที่ใช่มาเสริมขุมกำลังให้ Arsenal อย่างแน่นอน ขณะเดียวกันครับมิเกล อาร์เตต้าเปิดใจถึงเรื่องข้อจำกัดในการเสริมทัพว่าการดึงนักเตะเข้ามาเสริมทีมต้องมีการตกลงกันสามฝ่ายซึ่งแน่นอนว่าเราก็มีข้อจำกัดเหมือนกับทุกสโมสรเราทำได้เท่าที่เราทำได้และเราวางแผนทีมตามกรอบที่เรามีอยู่สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าผมไม่อยากพัฒนาทีมเพราะแม้ผมจะรักนักเตะที่เรามีมากแค่ไหนแต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราจะไม่พยายามทำอะไรเพื่อปรับปรุงทีมผมไม่ได้ดื้อรั้นขนาดนั้นทุกคนต้องการสิ่งเดียวกันเราใช้ทุกโอกาสเพื่อพัฒนาทีมในทุกวันและเมื่อถึงตลาดนักเตะเราจะทำให้แน่ใจว่าเรามีทรัพยากรและความสามารถที่ดีที่สุดในการแข่งขันตามที่เราต้องการ ขณะเดียวกันครับมิเกล อาร์เตต้าเปิดเผยว่าทีมกำลังพิจารณาเสริมทัพในหลายตำแหน่งไม่ใช่แค่กองหน้าเพียงอย่างเดียวโดยเขากล่าวว่าไม่ใช่แค่ในตำแหน่งเดียวเรามีปัญหาต่างๆที่ต้องแก้ไขด้วยเราต้องเข้าใจว่าผู้เล่นสามารถนำสิ่งที่ดีที่สุดมาสู่ทีมได้ในหลายรูปแบบไม่ใช่แค่เรื่องของผู้เล่นคนเดียวเพราะไม่มีผู้เล่นคนไหนในโลกที่จะสามารถรับประกันได้ เราหวังจะเชื่อว่าเราจะสามารถหาผู้เล่นที่เราคิดว่าจะทำให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นได้นั่นคือสิ่งที่เรากำลังพยายามทำอยู่ นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าพูดถึงความสำคัญเกี่ยวกับความพิเศษของศึกดาร์บี้แมตช์ที่จะเปิดบ้านรับมือกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับว่านี่อาจจะเป็นเกมที่น่าชมที่สุดของฤดูกาลเพราะบรรยากาศความหมายของมันต่อแฟนบอลพวกเราและต่อทุกคนที่เกี่ยวข้องในเกมนี้นี่คือสิ่งที่อยู่ในมือของเราเป้าหมายของเราคือการสร้างบรรยากาศที่ดีที่สุดที่เคยมีที่เอมิเรตส์สเตเดียมนี่คือสิ่งที่เราควบคุมได้ทั้งนักเตะทีมงานและแฟนบอลทุกคนที่จะเข้ามาร่วมในวันพรุ่งนี้ดังนั้นมาร่วมกันสร้างสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นเถอะ ก็อาร์เตต้าก็กระตุ้นทุกคนครับให้ช่วยยกระดับของทีมเราเพื่อที่จะคว้าชัยชนะในนัดที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าพูดถึงการคุกคามทางโซเชียลมีเดียที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคายฮาวเวิร์ดครับว่ามันเหลือเชื่อมากและเราต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะการยอมรับหรือเพิกเฉยต่อปัญหานี้จะส่งผลร้ายแรงมันเป็นสิ่งที่ต้องถูกกำจัดออกไปจากเกมฟุตบอลเพราะนี่คือพฤติกรรมที่ง่ายเกินไปและมักจะเกิดขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของการกระทำเพียงอย่างเดียวไม่มีอุตสาหกรรมใดที่เป็นเช่นนี้อาร์เตต้าก็มีการยกตัวอย่างครับในกรณีของคายฮาวเวิร์ดว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมในเกมที่เราเล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ คายฮาวเวิร์ดทำประตูได้และแฟนบอลทั้งสนามร้องเพลงเพื่อฉลองนั่นเพิ่งผ่านมาแค่ ยี่สิบ วันแล้วตอนนี้ความเห็นที่เคยชื่นชมเขาเหล่านี้หายไปไหน เราทุกคนมีความรับผิดชอบรวมถึงสื่อมวลชนทุกคนมีส่วนในการกำหนดเรื่องราวและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เราไม่สามารถเพิกเฉยได้เพราะนี่คือเรื่องสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อตัวนักเตะต่อผมและต่อทุกคนในวงการฟุตบอล เราอาจจะยอมรับได้ว่านี่คือส่วนหนึ่งของงานแต่ทุกอย่างมีขอบเขตที่ต้องวางไว้อย่างชัดเจนเรามุ่งเน้นไปที่เทคโนโลยีและสิ่งใหม่ๆในวงการฟุตบอลแต่สิ่งใหม่ที่สำคัญที่สุดอาจเป็นการห้ามไม่ให้เกิดพฤติกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นมันไม่ควรเกิดขึ้นและมันต้องยุตินี่คือสิ่งที่ชัดเจน ก็อาร์เตต้ายืนยันครับว่าสิ่งนี้ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นกับตัวนักเตะหรือกับใครก็ตามครับนอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้ายอมรับว่านี่คือช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุดในฐานะกุนซือของทีมนี่คือช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดครั้งหนึ่งของเราโดยเฉพาะเมื่อเราต้องเสียผู้เล่นสำคัญในช่วงเวลาสำคัญแต่ผมเชื่อว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นด้วยเหตุผลเราต้องปรับตัวและถ้าดูจากทุกอย่างที่เกิดขึ้นคุณจะเห็นว่าทีมยังคงทำผลงานได้ดีโอเคเราไม่ได้ชนะในเกมก่อนแต่ถ้าต้องตกรอบในรายการแข่งขันใดๆก็ขอให้เราออกไปแบบที่เราเป็นทีมที่ดีกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจน และในวันพุธนี้เรามีโอกาสอีกครั้งซึ่งมันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดเพราะเราเข้าใจดีว่าเกมนี้มีความหมายกับพวกเราทุกคนมากแค่ไหน สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างที่ มันเป็นเราต้องยอมรับและทำให้ดีที่สุดแม้ต้องเผชิญกับความยากลำบากแต่คุณดูซิว่าทีมเล่นได้ดีขนาดไหนเราเดินหน้าต่อและสร้างสิ่งที่ดีที่สุดจากสถานการณ์นี้ ขณะเดียวกันครับมิเกล อาร์เตต้าแสดงความเคารพต่อแนวทางการจัดการของอังเก้โปเตนโกคูครับกุนซือของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการรับมือกับปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะ นี่คืองานของเรามันยากมากที่ที่จะคาดการณ์ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นแต่สิ่งที่อยู่ในมือเราคือวิธีการตอบสนองต่อมันคุณสามารถเสียใจกับตัวเองและเริ่มหาข้ออ้างหรือเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมันอังเก้ทำได้ยอดเยี่ยมในเรื่องนี้และเมื่อปีที่แล้วเขาก็เจอกับความยากลำบากเช่นกันแต่เขารับมือกับมันในลักษณะเดียวกันดังนั้นผมจึงให้ความเคารพเขาอย่างมากนอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าส่งข้อความถึงแฟนบอลในลอสแองเจลิสหลังเกิดเหตุไฟป่าโดยเขากล่าวว่าเราขอแสดงความเสียใจต่อพวกเขาพวกเขากำลังเผชิญกับความทุกข์ทรมานมาก เมื่อมองถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและระยะเวลาที่ยาวนานที่มันเกิดขึ้นรวมถึงจำนวนคนที่ได้รับผลกระทบเราเองมีเจ้าของทีมและเพื่อนฝูงหลายคนที่เป็นแฟน Arsenal ในลอสแองเจลิส เพราะเราได้ไปเยือนที่นั่นหลายปีแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากดังนั้นตอนนี้เป็นเวลาที่เราต้องเข้าใจสถานการณ์และช่วยเหลือเท่าที่เราทำได้ ก็ส่งกำลังใจช่วยกันทุกๆคนครับนอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้ากล่าวถึงการสนับสนุนคายฮาวเวิร์ดและการสนับสนุนที่ทีมมีต่อผู้เล่นในช่วงเวลาที่ยากลำบาก มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวบุคคล ผมคิดว่ามีบทเรียนสำคัญที่เราเรียนรู้จากวิธีการที่เราดำเนินการการตอบสนองและการสนับสนุนผู้เล่นในช่วงเวลาที่ยากลำบากเมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับปัญหาส่วนตัวมากมายทีมและผู้คนที่นี่ได้แสดงออกถึงความยอดเยี่ยมเพราะทุกครั้งที่มีปัญหาทุกคนก็ให้การสนับสนุนเขาและผลลัพธ์ก็ชัดเจนยิ่งมีการสนับสนุนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นเรามีการอธิบายเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกและเมื่อทุกคนสนับสนุนเขาเขาก็ได้รับคำชมว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในยุโรปยาที่ดีที่สุดคือการที่คนรักสโมสรและผู้เล่นของเราอย่างแท้จริงและการให้การสนับสนุนพวกเขานั่นคือสิ่งที่ผมอยากเห็นขณะเดียวกันครับมิเกล อาร์เตต้าเผยถึงการวางแผนใช้เวลาพักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ว่า ตอนนี้เรากำลังพิจารณาอยู่ ตอนนี้เอฟเอคัพจบไปแล้ว เราจะทำอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงที่สุดจากสถานการณ์นี้ เรากำลังมองหาตัวเลือกต่างๆ และปฏิทินกับโปรแกรมการแข่งขันก็ขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันในแชมเปี้ยนลีกด้วย ดังนั้นเรากำลังมองหาและพยายามวางแผนตัวเลือกต่างๆ นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าได้แชร์แนวทางในการช่วยผู้เล่นมองสถานการณ์ในแง่บวก ในแง่ของสาเหตุมันง่ายมาก เมื่อมองย้อนกลับไปในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา นักเตะคนไหนในยุโรปบ้างที่มีคุณภาพในการคาดการณ์และการทำประตูที่เหมือนกับคริสเตียโน โรนัลโด และลีโอเนล เมสซี่ ไม่มีนักเตะคนไหนที่ทำได้ในระดับที่คาดหวังประตูที่สูงขนาดนั้น มันเป็นสิ่งที่ผันผวนมาก การคาดการณ์ประตูและการทำประตูเป็นสิ่งที่มีความผันผวนสูง คุณต้องมีความทะเยอทะยานที่จะอยู่ในระดับนั้น และทำประตูเยอะๆ ดังนั้นคุณต้องพร้อมที่จะรับมือกับความผันผวน แม้ว่าคุณอาจจะกลายเป็นกองหลัง นั่นเป็นส่วนหนึ่งของการงานคุณ ความผันผวนในเรื่องการคาดหวังประตูและการทำประตูมันสูงมาก มีหลายอย่างที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้คือการเพิ่มโอกาสในการทำประตูให้มากขึ้น ยิ่งมีสถานการณ์มากเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสสูงขึ้นเท่านั้น นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้ากล่าวถึงการเตรียมตัวของนักเตะรุ่นใหม่ในการเตรียมความพร้อมที่จะเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ว่า ตอนนี้เรามีนักเตะหลายคนที่เข้าใจถึงความหมายของเกมนี้ เราได้พูดคุยกับเอนทานวาเนรี่และไมลูสเกลลี่ รวมถึงนักเตะคนอื่นๆ และสตาฟโค้ชหลายคน คุณสามารถรู้สึกได้ทันทีเมื่อคุณอยู่ในอาคารว่าการแข่งขันใหญ่กำลังจะมาถึงและบรรยากาศที่ตื่นเต้นเต็มไปทั่วทุกที่ พวกเรารู้สึกถึงมันและเข้าใจถึงความสำคัญในเกมนัดนี้ ท้ายที่สุดครับมิเกล อาร์เตต้าเปิดเผยถึงแนวทางในการกระตุ้นกำลังใจของทีมครับ โดยเขากล่าวว่าตอนนี้ผมยังไม่คิดถึงอะไรพิเศษ มันดีมากเมื่อคุณเพิ่งตกรอบจากการแข่งขัน การได้ลงเล่นเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คือสิ่งที่ดีและเป็นบวก ก็เจ้าตัวชี้ว่าการกลับมาลงสนามให้เร็วจะสร้างความมั่นใจให้กับทีมได้เป็นอย่างดีครับ ก็บทสัมภาษณ์อื่นๆเอียนไรท์ครับออกมาเตือนปืนเรื่องสัญญาของนักเตะ โดยระบุว่า Arsenal ต้องเริ่มคิดถึงเรื่องสัญญาของมากัลเญส ซาลิบา และซาก้าได้แล้ว เพราะเมื่อจบฤดูกาลนี้พวกเขาจะเหลือสัญญาอีกแค่สองปี ถึงแม้ Arsenal จะพูดว่าเราต้องการเริ่มเจรจากับพวกคุณ แต่พอมีฟุตบอลโลกเข้ามา นักเตะหรือเอเย่นก็มักจะตอบว่า ตอนนี้เรายังโฟกัสแค่เกมการแข่งขันของเรา เพื่อรักษาฟอร์มให้ดีที่สุดสำหรับฟุตบอลโลก เอียนไรท์ยังเสริมอีกครับว่าหาก Arsenal ไม่รีบจัดการเรื่องนี้อาจจะเกิดสถานการณ์คล้ายกับลิเวอร์พูลในตอนนี้ที่นักเตะคนสำคัญกำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญา ก็เห็นด้วยมากครับกับสิ่งที่เอียนไรท์ได้ออกมาเตือนครับ ไปว่ากันถึงตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยครับ คอนเฮริสันนักข่าวสาย Arsenal รายงานล่าสุดยืนยันว่า Arsenal กำลังพิจารณาขอยืมตัวตูซานวลาโฮวิชกองหน้าทีมชาติเซอร์เบียวัย ยี่สิบสี่ ปีมาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกในช่วงตลาดซื้อขายเดือนนี้ โดยที่วลาโฮวิชครับเหลือสัญญากับยูเวนตุสอีกเพียงหนึ่งปี และยังไม่มีความคืบหน้าในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร ขณะเดียวกันครับ ซามีม็อกเมลรายงานล่าสุดว่า Arsenal เตรียมคว้าตัวมาติน ซูเมเมนดี้กองกลางตัวรับวัย ยี่สิบห้า ปีจากเรอัลโซเซียดัดด้วยการฉีกสัญญามูลค่า ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์โดยดีลนี้นะครับคาดว่าจะจบสิ้นหลังจบฤดูกาลนี้ นอกจากนี้ครับฟอเรสต์เพทเทนเบิร์กครับรายงานล่าสุดว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กำลังเร่งเจรจาเพื่อคว้าตัวโอเล็กซานเดอร์ซิเชนโกโดยที่อเล็กซานเดอร์ซิเชนโกครับก็แสดงความกระตือรือร้นที่จะย้ายออกจาก Arsenal หลังค้าแข่งกับสโมสรได้เพียงแค่ สอง ปีครึ่ง โดยที่ Arsenal ครับก็พร้อมพิจารณาข้อเสนอเช่นกัน โดยมีเงื่อนไขว่าสโมสรที่ยืมตัวจะต้องซื้อขาดด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทั้งสองฝ่ายครับ ทั้งตัวนักเตะแล้วก็สโมสรด้วยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ รวบรวมบทสัมภาษณ์มาฝากกันครับ บทสัมภาษณ์อื่นๆติดตามได้ที่เพจ Boss One Gunner ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ